นี่ไงถึงแล้ว หุ่นเหี้ยวมาตั้งแต่ป่ายสีเหลืองๆใช่ว่าสุดนี่แหละ พี่น้องพาลงไปเบิ่งน้ำกัน อ๋อ เรียนดีบ้านหลังโมแม่นี่เลย สวัสดีครับพี่น้องครับนี่แหละมุมจีนสุดนี่แหละนี่มองที่จีนมามีตู้ยืนแต่ว่าหอดปูนหอดไปเหลืองๆคุณ
โอ้
ครับ
ดีเลย
เป็นอาณาจักรใหญ่ในที่
ไปค่ะ
มองขึ้นไปข้างบนครับ ตอนนี้ไม่มีปลากล้วยปลาอย่างที่เจ้าปลูก
หนาแห้งแร่
ย่างไปทางไหนได้เดี๋ยวตัว ขึ้นถนนนี่ได้ปะนี่
ไอ้คือกู ต้นตาลที่นั่นแหละว่า
ปลาต้นตาลขนาด
รักมันคือต้นตาลพอดี
ปาดพุ่นพี่น้องพุ่นเดี๋ยวขึ้นไปบ้างพุ่นเดี๋ยวไปพี่ตัว
นี่แหละต้นตาลตัวนี้รักมันอยู่มุมทางนี้
โอ้
อู้สุดต้นตาลพุ่นเดี๋ยวไปบ้าง
โอ้โห ต้นตาลดูไก่กะโอ
ปากสุดลูกหูลูกตาลพุ่นละ
ทำเลสวย
ใช่ครับดีงามสวยไหม
ปานีแดนกับไปหาต้นตาลต้นนั้น อยู่หลังคู่เลยแล้วก็ พอให้กว่าสุดท้ายมันเลย
ไม่ใส่ลงยางแบบมันกันปุ๊บพอดี อ้วน
เป็นแค่นี้ค่ะ
มันยางไหมมันนี่
เอ๊ะ
คนเราไม่อันตรายหรอกเนาะ
อัน รักมันกับรักตัวนั้นเป็นรักเก่ารักเดิมมันเลยเพราะว่ารักตัวนี้เขาหลอมออกมาซื่อๆนะ
มาพี่น้องมานกข้าแบบเมืองน้ำกันนะครับ
บ้านนี้ที่มองนี้มันจะเป็นที่ได้บ้านนี้
ได้เลย
ที่อยู่ในสนดห้องมันสิมานี่นี่
รวมถึงที่อันหมกมงถนนนี่พร้อมบ่ครับ
ถนนนี่คือจงไว้ให้เขาเจ้าเว้ากันนะ
อืม
มันก็เลย แต่ว่าหอนี้แต่ว่าในถนนมันก็สิละดิจดกับนายนี่เลย มันจะตรงกับใครมากสิ
เอา อ้อนบัดนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นให้เพื่อนเที่ยว
ป่านนี้ก็เลยเป็นไห้เพิ่นเตยมาแต่โบราณเวลาถ้าเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าเว้ากันพนละ
ครับ
แต่เจ้านำกันให้เขาเจ้าเที่ยว ไปหอหันมันก็ดีแหวกมาหนี
ตอนในสนดนี่คือหอดนี่บ่
เนี่ย ตอนมันจดใน เนี่ยไอ้ยัง มากันเห็นไหม พวกย่างเห็นไหม
แต่
งามงามจีดี ปลูกเป็นแถวเป็นแถวกับสับวางนั่น ใส่เป็นขั้นขั้นส่วนมันได้ดี ไม่ดูไม่ประดูไม่ประยุ่งไม่มะค่า ไม่ย่าง ที่คิดไม่ห้างนี่วัดอะไรอยู่นี่ นี่มันจะมาดี
แต่ไม่ใหญ่แล้วอีกวัน อันนี้บ่
สีง่ายมากนี่แหละต้องมันต้องสีก็จงไหนกันนี่รักต้องมัน
อืม
ปลูกที่ไฟปลูกไม่ไปประมาณ3 ไร่ นี่มันสิมานี่ มันอยู่นี่แล้ว นั่นนี่มันไอ้ง้อมันนี่บัดนี้ ง้อมันนี่มันก็เป็นไปนี่ อันนี้เป็นง้อ
อันนี้ก็ไปซูดสร้างปูนต้นไม้คุณป่ะครับ
มันก็ฟ้ามัน
ใหญ่มากเลยค่ะ กว้าง
ที่
เลิศไหมพี่อุ้ม
อ่า
ปีหน้าพี่มาค่ะพี่ไม่เจอหรอกเดินอยู่
อันนี้เดี๋ยวเขาจะมาเซาปลูก